ครับก็วันนี้มีเพื่อนฝรั่งขอให้เขียนตัว guidebook นะครับ ผมก็เลยจะให้ ChatGPT ช่วยนะครับ คือเขามาจากไต้หวันนะครับ แล้วเขาอยากให้เราช่วยเขียน guidebook เราอาจจะคิดก่อนว่า guidebook มันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ ครับ เรื่องทิปนะครับ เรื่องของ traffic แล้วกันนะ ก็นึกอะไรออกจะเขียนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ traffic เรื่องของ food นะครับ นี่เขาจะมาแบงคอกนะครับ แล้วก็อาจจะนึกถึงเรื่องของ traveling place นะครับ เขาควรที่จะรู้อะไรอีก อ่า food นี่เราอาจจะเป็นเรื่องของตัว street food นะครับ แล้วก็ restaurant นะครับ ต่อไปเนี่ยเรานึกได้เพิ่มเราจะเอาข้อมูลจากตัว ChatGPT มาช่วยนะครับ โดยเราต้องการ output เนี่ยออกมาเป็น เป็น guidebook ที่เป็น พี ดี เอฟ บ้างนะครับ เราทำบน Word นะครับ แล้วก็เอา พี ดี เอฟ Travel Place นะครับ แล้วก็เรื่องของแท็กซี่แล้วกัน แท็กซี่มีปัญหาเยอะ นะครับ อาจจะช่วยเขา เขามาอยู่เป็นเดือนก็เป็น Food Delivery นะครับ อันนี้ ChatGPT อาจจะมีไม่ได้ อาจจะไม่รู้ เพราะว่าข้อมูลมันอัปเดตแค่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อัปเดตแค่ สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวลองขอหาดูครับว่ามีอะไรบ้าง แท็กซี่ Traveling Place นะครับ แล้วก็ Around Bangkok แล้วกันนะครับ Traveling Place นี่ก็คือเราก็จะแบ่งเป็น บี เค เค แล้วกัน แล้วก็ที่สองก็ Around นะครับ Around Bangkok บี เค เค นะครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ยผมก็จะรู้แล้ว ตอนนี้ location ของเราเนี่ยอยู่ที่ แถวแถวบางนา เขาจะมาที่บางนา ครับ โอเค นี่เดี๋ยวเราอาจจะหาไอคอนบางอย่างใส่เข้าไปก่อน Bangkok เราก็นึกถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีตึกนะครับ นึกถึงเจดีย์อะไรครับ มีตึกริมแม่น้ำนะครับ Bangkok นะครับ Bangkok เราจะ วาดมาแบบเป็นแบบไว้นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราจะแนะนำให้เขาไปเที่ยว ไม่ไกลมากนะครับ แท็กซี่นะครับไอคอนแท็กซี่ แท็กซี่ก็ แท็กซี่ล้อนะครับล้อ มีตา มีไฟนะครับ E S I นะครับ ไม่สวยเลยนะครับ มองไม่ออกเป็นแท็กซี่หรือเปล่า มองไม่ออกเป็นแท็กซี่เลย เอา เอาพุทนะครับนี่เอาพุทเลยแล้วนะครับมันเขียนได้แค่นี้ O U T B U T Traffic นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเราจะใช้เวลาประมาณถ้าเราทำเองไม่มี ChatGPT เนี่ย น่าจะประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะใช้ ChatGPT เนี่ยลดระยะเวลาเราทำเนี่ยให้เสร็จภายในแค่สามสิบนาทีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่ผมเรียนรู้ ChatGPT ก็คือวันสองศูนย์สองคือผมใช้ ChatGPT เกือบทุกวันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มาบอกว่าเออใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง ผมก็เลยจะ มาบอกว่าผมมีประโยชน์อะไรบ้างผมจะพยายามเรียนรู้ไปทุกวันนะครับเก้าสิบวันนะครับเก้าสิบเก้า day เลย target เรา ดูที่ว่าเราจะสามารถเก่งขึ้นได้แค่ไหนแล้วก็ความรู้ที่ผมได้เนี่ย ผมจะแชร์คนอื่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่จากที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเที่ยวมาห้าวันเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมใช้ ChatGPT ล้วนๆเลยนะครับ เก้าสิบเก้าวันนะครับ ก็ไม่แมปไว้ก่อนนะครับแล้วต่อไปเป็น ของจริงแล้วนะครับ ChatGPT มา